ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชาผู้เขียนมหายันรวยเผยแม้บุญใหญ่จะทำไปหมดแล้วแต่ก็ยังจะตั้งหน้าทำบุญช่วยเหลือสังคมตลอดไปนะ <laughs> จะบอกให้
อิ่มอะไรก็ไม่เท่า
อิ่มบุญ
เกิดชาติหน้าจะได้สวยผลบุญคงช่วยให้เจอกันทุกชาติ
เบิกบานใจอะไรก็ไม่เท่า
ทำบุญ ศิษย์ผู้น้องกล่าวถึงศิษย์ผู้พี่
เจ็ดปีกว่าท่านเขียนยันมาไม่รู้กี่แสนแผ่น ปัจจัยที่ได้สร้างคือหนึ่งอุโบสถคำชะโนด เป็นอุโบสถที่สวยงามที่สุดขึ้นมา ประการที่สองท่านไปสร้างวิหารพระเหนือพรหมที่อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีที่วัดสันติวิหาร ประการที่สามสร้างเจดีย์ชเวดากองจำลองที่อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ โควิดไม่ว่าจะเป็นกี่ครั้งท่านแจกทานหลายหมื่นครอบครัวช่วยเหลือสังคมในการให้ทุนการศึกษาเด็กท่านอาจารย์ไพโรจน์ทำพร้อมแล้ว สมบูรณ์ด้วยฮะ
ศิษย์ผู้พี่อาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชาผู้เขียนมหายันรวยเผยว่ายังคงตั้งใจจะทำบุญช่วยเหลือสังคมและเพื่อนมนุษย์ต่อไปเรื่อยๆ
มีคนถามว่าอาจารย์ทำอะไรต่ออาจารย์ก็บอกใจเย็นๆเพราะว่าการทำบุญไม่ต้องเร่งรีบทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆเหมือนรดน้ำต้นไม้ให้เขาชุ่มฉ่ำออกดอกออกใบเติบโตค่อยๆโตหัวใจชุ่มฉ่ำหัวใจไปเรื่อยๆไม่รีบทำไปเรื่อยๆให้ให้สบายใจ
ทำอะไรก็ไม่ยิ่งใหญ่เท่ากับ
ทำบุญ สรุปให้ดีๆดังนี้ดังนี้ว่าศีลคือสะพานทานคือเสบียงบุญคือบารมีที่ติดตัวเราไปทุกภพทุกชาติขอรับ
ดังนั้นเราเรียนเชิญทุกๆท่านมาร่วมกัน
ทำบุญ
เกิดเป็นคนต้องมีธรรมะน่าจะน่าจะน่าจะบอกให้ ธรรมะมีชีวิตสดใส โลภกดลงลดลงไปปัญญาใสสว่างทันทีอ้าวโอ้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 
ข่าวดีๆกับพี่คำรณทั้งศีลบุญทานรักษาไว้ทำไว้เถิดเป็นของดีช่วยให้สังคมและโลกของเรานี้สงบสุขร่มเย็นได้นะ <laughs> จะบอกให้
เกิดเป็นคนต้องมีธรรมะน่าจะน่าจะน่าจะบอกให้ ธรรมะมี